กรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีในคู่นี้ครับกรรมการกฤษดาพลเตอร์ คู่นี้นี่เคยปะทะกันมาแล้วนะครับอย่างที่คุณสุรนเรียนให้ทราบนะครับ ความหลังคาใจมันยังค้างคากันอยู่ว่างั้นนะฮะวันนี้ถึงเวลาสะสางครับ
ครับ การเตรียมตัวการฟิตซ้อมก็ พอๆกันครับ ฉลามเพชรชื่อเก่าก็คือไข่หวานแท้นะพี่แบน
หมด ฮะ
อ่าประสบการณ์สูงครับ ต่อยรายการใหญ่ๆที่ ราชดำเนินมาหลายครั้งเลยนะครับ ส่วนดังนี่เป็นรุ่นน้องครับ ช่วงหลังๆก็ฟอร์มดีขึ้นมาครับ
ครับ
และก็เคยชนะมาด้วยครับ
นั่นนะครับ หมดคู่นี้แล้วยังจะมีมวยคู่ปิดท้ายรายการอีกคู่หนึ่งนะครับเพชรอัมพันธ์สอสารวัตรโอครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทวินสเปเชียลนะครับที่เอื้อเฟื้อเรื่องราวของอุปกรณ์การแข่งขันในวันนี้ครับ ทั้งนวมแล้วก็กางเกงมวยนะครับ ยกแรกเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับมวยคู่ล้างตาให้หายคาใจ ดังฝ่ายแดงฉมวกเพชรฝ่ายน้ำเงิน
คำเดียวสั้นๆครับดัง อ่า
อ่า
ดังมี มีดังสอเพลินจิตด้วยนะใช่ใช่ครับ
สมัย อ่าที่ว่าดังๆนะสมัยก่อนนะ
รายนั้นไปต่อยมวยสากลอาชีพแล้วนะครับ
เออนะ
อืมนี่เป็นดังรุ่นใหม่
เอาเลยครับ
ฉลามเพชรมวยซ้ายครับ เคยผ่านรายการใหญ่ๆทางฝั่งราชดำเนินมาแล้วครับ
เอา เอา
เปลี่ยนชื่อแซ่ใหม่ครับพี่แบนนะ
กรรมการ อ่านะ
น้ำเงินเนี่ยเปลี่ยน
กรรมการกฤษดาเตือนทั้งคู่เลยครับยกนี้เอามีคะแนนเหมือนกันนะ
เป็นฉลามเพชร ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มีคะแนน
คู่เอกแล้วต้องใส่กันให้สมศักดิ์ศรีหน่อย
ใช่ ชกให้มันสมศักดิ์ศรีคู่เอกหน่อยเออเอามา
ครับ แล้วก็รู้ทางกันแล้วเนี่ยเคยใช้บริการกันมาแล้ว
ขยับขยับยังไงฉลามเพชร
ซ้ายดวลกับขวานะครับ
คิดแล้วทำเลยเอาใส่ได้ใส่ เออ ขยับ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  ขยับอย่างเดียวแต่ไม่มาครับ นี่ครับแข้งขวามาแล้วครับดัง อ้าว นี่ครับอ่ามันต้องอย่างนี้ครับคิดแล้วทำเลยอ่า
แม่ลูกนี้สวยครับแข้งขวาของดัง ใช้ความแคล่วคล่องว่องไว
อ่า
แต่ฉลามเพชรนี่แกมีแข้งซ้ายเป็นใบเบิกทางครับ
อ่า นั่นแหละฮะฉลามเพชร
ชนะคู่ต่อสู้ก็ชนะแข้งซ้ายนี่แหละครับ
โอ้โหได้แล้วครับอ้าวอ้าว
โอ้ ย เจอฮุกครับโดนหมัด
โดนหมัดครับโอ้โหล่วงเลยครับ
โอ้โหแต่ลุกไวมากครับ แดงเข้ามุมก่อนครับน้องเข้ามุมกลางก่อน
อ๋อ
อ่าอ่าโอเคโอเค
โดนไปแล้วครับโดนนับแปดไปแล้วครับฉลามเพชร จะจบเร็วหรือเปล่าครับมาตอนนี้โอ้วินาทีทองมาแล้วครับดังสอนิยมทรัพย์จะน็อกได้ไหม
โอ้จะฟื้นนะครับดูฟื้นครับโอ้เจออีกชุดหนึ่งครับเจออีกชุดหนึ่งครับรวมหมัดชุด
โอ้โหครับ
โดนลำตัวเข้าไปแบบนี้ไม่ไหวแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหเกมสั้นเลยครับ แม่เรียกว่า
หมอครับหมอเชิญเลยฮะขึ้นบนเลย
ช้ำหนักเลยครับ โอ้โห ย้ำแค้นแบบเด็ดขาดเลย
เดี๋ยวครับพี่เลี้ยงใจเย็นฮะปล่อยเป็นหน้าที่ของหมอครับ
พี่เลี้ยงลงก่อนครับพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงลงก่อนอ่า ครับให้
อ่าครับ
ทีมแพทย์เขาดูแล
โอ้โห มาดังนี่ร้ายกาจจริงๆนะครับย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งอย่างสวยงาม
ใช้ร่างกายโจมตีครับพี่แบน
อ่า
ใช้ร่างกาย สดอะโจมตี ครับ